เอาละครับผมแล้วก็มาโดดร่มสักก็ไม่ใช่โดดร่มนี่หว่า สี่ วี สี่ ดีกว่าเนาะถึงจะสนุกนะ วันละตาสองตา ลงแรงมันลงไม่ได้ มันจับคู่ไม่ได้ งั้นเราก็จะลงโหมดเกาะสวรรค์ละกัน ก็มาดิครับ มาพร้อมแล้วไปเลยไปเลย ดูน้ำจะจับคู่ได้หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็มาอัดในมือถือเหมือนเดิมพออัดหน้าจอแล้วเราก็ตัดไม่เป็นเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจ อ้าวจะได้เล่นไหมเนี่ย ยี่สิบวิผ่านไป ไวเหมือนโกหกอ่ะได้เล่นเว้ย เก่งไม่เก่งยังไงก็ต้องขออภัยมันด้วยนะ เพราะว่าเราอาจจะเล่นไม่เก่ง สักเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับปืนเราก็ยังไม่ได้ ลองทดสอบเปิดไมค์คุยกับเพื่อนหน่อยฮัลโหลครับ ฮัลโหลจอจอ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลจอจอเพื่อนฮัลโหล เอ้าไมค์เราใช้ไม่ได้เหรอ
First blood.
อุ๊ย เรายิงแล้วนะ ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อนต่อสักตาหนึ่งก่อนไป ว่าไปนั่น มามา ตานี้อาจจะ เอาไม่จริงจัง สเต็ปเดิมครับฟาร์มาส ฟาร์มาสลูกพ่อ เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล มีใครได้ยินผมปะ ทดสอบกับไมโครโฟน เอ้า ไมโครโฟนผมใช้ไม่ได้นะครับ ปิดไมค์ก่อนแล้วกัน
First blood.
ออกมาอย่างนี้ก็ จัดไปดิฮะ อืม จะวัดไปล่ะ
มึงท้ากู
จะวัดปะละ
Double kill.
อู้
อย่าเสือก
ช่วยแกเก็บหมาเข้าป่าไปก่อนได้ไหม
เออ เออเออเข้าหัว เข้าหัวปะตะกี้มองไม่ชัด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อให้สักตาสองตาก็ว่ากันไป เออเอาอันนี้ เอาหมวกหนึ่งอัน เอาอันนี้ ไอ้วอลเราตั้งไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ผมติดบั๊ก บั๊กตัวคิวอะไอ้วอลตั้งไม่ได้ ไปเพื่อนไปไป นี่ไปจุดรับกับเราเนี่ย เดินสิเฮ้ย วันละตาสองตา ตานี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็จะลงเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> อ่ะ เขาต้องอยู่ข้างบนแน่นอน นั่นไงเจอแล้ว
First blood.
อุ้ย ทำไมเมาส์เรามันหลอนอย่างนี้ อ๋อเพื่อนเราหายไปหนึ่ง ออกมาดิ เขาเหลือหนึ่งคนนะฮะ อยู่ไหนละฮะ
Double kill.
อยู่ไหนเอ่ย มีอะไรน่าสนใจไหม อ่าได้กระสุนเอาลูกซองดีป่ะ ไป เปลี่ยนเป็นฟาร์มาสลูกซองอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวไม่ใช่ เงี้ยวตอนนี้เราก็ชนะ เห็นเปล่าตะกี้ต่อให้เฉย เออ ว่ากันไป ด่านนี้เราต้องวิ่งไปฝั่งนี้นะฮะ ตามสเต็ป ชนะหนึ่งแพ้สอง <laughs> วิ่งไปลูกพ่อ เพื่อนเราน่าจะออกไปคนหนึ่งนะเห็นปะ ขึ้นแบบเนี้ย ใช่ปะ ออกใช่ปะ น่าจะออกแหละ เจอแล้วอยู่ข้างบน ดูซิเขาจะทำยังไง คนหนึ่งอยู่ข้างบนฝั่งโน้น ขึ้นไปแล้วข้างบนสุดละ โผล่หัวขึ้นมา อือหือ อีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง วิ่งไปไหนอะ
First blood.
เรียบร้อยฮะ จะมาวัดกับฟาร์มาร์เราได้ไง ฟาร์มาร์เราซื้อ skin มาอย่างดีนะ ซื้อ skin ตั้งห้าร้อย skin เลยนะ
Double kill.
ไป อยู่ไหนอะ สองสองอะ สองสองอะฮะ อู้ กระโดดผิด
Triple kill.
สวยสวยพี่สวย ว้าสุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยเพื่อน เพื่อนเก่งที่สุด ตุ่มตุ่ม
Double kill.
เพื่อนแบกเราฮะ เก่งที่สุด โอ้ลืมกดไลค์ให้เพื่อนเลย ปืน ปืนลูกซอง เอานี้ดีป่ะ แปดนัด เน้นปริมาณ เราตั้งไอวอลไม่ได้เราเสียเปรียบนะฮะ เสียเปรียบอย่างหนักเลย อ๋อเจอละเจอละ อุ้ย หลบแล้วหลบไม่ทัน เฮ้ยเรามีนี้นี่หว่าลืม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  นะแอบก่อนแอบก่อน
First blood.
ช่วยชีวิตกัน ไม่เป็นไรเพื่อนเรามีตัวชุบชีวิต เรามีตัวโกงความตาย เอ้า ยิงไม่โดนเหรอ
Double kill.
อ๋อขอบคุณเพื่อน ทำไมลูกซองเรายิงเขาไม่โดนอ่ะ วันละตาสองตา เหตุชุบชีวิต อ่ะ เราปาระเบิดไม่ได้ อันนี้คือบอกก่อนนะฮะผมไม่ได้เล่นมาแบบเป็นเวลาที่โคตรนานเลย มีคนโผล่หัวขึ้นมาหนึ่งคนหนึ่งอัตรา อยู่ฝั่งตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งสีเนี่ย อ้าวอ๋อสามต่อสี่ เพื่อนหายไปหนึ่ง สู้ๆอ๋อ เพื่อนเราวิ่งไปแล้วฮะ ลบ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 ระเบิด
First blood.
อื้อหือ อื้อหือ ขอบคุณเพื่อน ฉันกำลังคุกเข่าอ่อนวอน สังหารไปเยอะมากเลย ดูซิดูซิ วู้ damage สามพันเอาเรื่องอยู่นะ damage สามพันสามพันห้าสองพัน เรา เราไปแกล้งเขามา แต่คนนี้ออกไปนะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะฮะ ก็พอถูๆไถๆไถๆถูๆไปได้นะ รับของรับของ โอเคครับ บ๊ายบาย